เรื่องใครแอบซักผ้าในหอเรา เรื่องมันเริ่มจากกลิ่นหอมแปลกๆที่ลอยมาเข้าจมูก แบบว่าไม่ใช่กลิ่นข้าวกลิ่นกาแฟหรือกลิ่นน้ำหอม แต่มันเป็นกลิ่นเสื้อผ้าหอมแบบละมุนระดับโรงแรมห้าดาวเลยนะ เราก็รีบเดินตามกลิ่นไปเลย เดินไปจนถึงชั้นล่างของหอ โอ้โห ไม่ใช่ร้านซักรีดนะ แต่เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแบบทั่วไป มีคนใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรมันจะหอมขนาดนี้ฟ้า ก็เลยเดินวนอีกรอบตอนคนเปิดฝาแล้วเราก็เห็นเลย น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่สูตรเข้มข้นแบบถุงเติมกลิ่นพรีเมียมสุดๆ แถมตอนนี้มีโปรซื้อสี่แถมสองอีกต่างหาก ไม่รู้จะกลิ่นหอมอะไรนักหนา แต่รู้ตัวอีกทีเสื้อผ้าเราก็หอมแบบเดียวกันแล้ว ถ้าสนใจสินค้ากดลิงก์กดตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ